หลังเวทีเครื่องนึงเออเอามาไว้นับเงินเจ้าภาพนี่
คุ้มใส่กันมาสั่นแม่แม่หมู่บ้านนี่
ติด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 มันเดี๋ยวบอกคืออยู่ในธนาคารเนาะ
แล้วเพิ่นจะพามีแต่โอนมาดิเขาบ่ได้นับ
บอไอ้คันหาเขาจะเอาออกมาให้บ่ล่ะ
ปานเดือนจักหน่อยเข้างานดึงบุญนี่แหล้วเดือนกุมภามีนานี่
อืม
อย่ามานับเหรียญเครื่องนับ
เออเห็นบ่ปีนั่นเขาได้น้ำฮอดเหรียญ
ไว้ ทำเหรียญก็แบ่งเศร้าเลย
สองแสนเหรียญแหม
เขาเลยว่าเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนพี่ถ้าเผื่อมันดีอ่ะ แตงไปเราเด้เสี่ยวมาหลังเวทีแล้วล่าสุดเนี่ย
นั่งกับเมียแตนนั่งสองแสนเหรียญบาทเหรียญห้าบาท
นับจนว่าแจ้ง
อีหลีนี่
นับจากตีสองเออ
สามสิบผุนแล้วจังสีเดียวเอามา
บอกได้เลยว่าบ้านใดกาฬสินธุ์
<laughs> กาฬสินธุ์บ้านเจ้าเลยติแม่
บ้านธนบุรี
บ้านนึงอยู่หนองคาย อืม วัดนี้มันเอาแต่เหรียญจ่ายชื่อได้บ่เขาก็ไปรับบางหัน
เออเอาแต่เหรียญใจตลอดเลย
ติ
เอาเขาลำไปรับบางที
เป็นเงินจากตู้มึงสิบอก
เออเออ
ที่ที่เขาอายยังพาไปรับเงิน
เออ ที่เขาไปนอนหลังขางหลังเวทีน่ะนะเอื้อยอัน
บอก บอก
เอื้อยอันเอียงก็ละ
บ้านนั่นแหม่บ้านเอกเป็นเรื่องไอ้แน่เนติ
บ่ได้เขาจะย่อมแพ้เขาต้องมีเครื่องเรียนเครื่องนับเหรียญ
บ้านเอื้อยที่มักที่หลังเวทีได้เห็นแหมปะ
แกแน่เนติแหม เป็นเรื่องว่าไอ้เว้าให้อันพระอาจารย์แหม
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออหูแล้วหูแล้ว
เออโตโตเป็นผู้ไปรับเงินกับไอ้รับเงินแบ่งใหญ่แล้วบ่จ่ายเด้
เออเออ แม่น <laughs> มันเตยละสองเทียวางสิซะมันเตยละสองเทีย
อืมเออ
<laughs> เตยละแล้วแล้วหมอลำก็จะแล้วโอ้โหจะบอกกันรู้มันมันมันทันหมดเวลาเลยมันเจ้าก็หนีไปนะ ในง้อเขาก็เดือเตยละ
ง่ายบอกจอดเต็มทางเขาเด้อนั่น
คือโทรโข่งเนาะ ขามกัน
รถตางๆ
อีห่ลีเตะหัวอีหลีวัดนี่
ไป
ได้อีหลีนี้
ไปซ่า รถรถ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยด้วยซ่า
เอาเฮ็ดจังไดฉันสิได้น้ำบัดนี้
เอา
อหย่างนั้น
เธอผู้ขับรถแหม
อาจารย์ฝากเธอกล่องปะเนี่ย
อืมของโอ้
เอานั่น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 ได้ให้ได้
เออฉันฝากก่อนเด้อ
เพลงรถอยู่นี่
เอาไปซ่อม
ไอ้เอาไหม
เดี๋ยวเจ้า
อยากเสียฟอร์มยังยังไป <laughs> อยากเสียฟอร์มหรือยังต่อ
ยานเสียบ่เออก็ได้ยางอ้อมยางอ้อมบ่เว้ย ยางอ้อมแล้วยัง
ว่าสิไปหาเอื้อยเด้ แบบนี้เพื่อนก็เฮ็ดได้แล้ว นี่แหม
คือคือ เอาพี่ใหญ่แล้วบ่มาสิ บอกว่าไง
รอก็ไม่นัดนะครับ แต่ไม่อยากนั่งกิน
นั่งใกล้กับทอดรถ หมูยังไง ทอดแต่หนังไก่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรมาบอกห้างเทียน ห้างเทียมันมีเงินนั่นซุ่มมวนนั่นแล้วเจ้าห้าห้าเพิ่นซื้อก๋วยเตี๋ยวมันเลี้ยงเดี๋ยวสิโทรบอก
ก็ได้กินไข่พะโล้แล้วนี่ที่ยัง
ไป
กลัว เขาชอบกินข้าวกลัว ผมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยอหย่าง ไปนั่งข้างหลังน้ำเล่าไปโอ้โอ้ย
นั่นอหย่าง
เราอยากให้เจ้าไปนั่งข้างหลังน้ำ
โอ
นั่งข้างหลังกับ้เขา
เออนั่งข้างหลังกับเขาได้ยินบ่
โอ้ยพี่อาร์ตอยากนั่งหลัง
<laughs> นั่งข้างหลังกับเขาบ่ได้ยินติไปนั่งข้างหลังกับเขาพี่น้องวันนี้นั่งข้างหลังไปด้วยกันนะคะโอ้ยฟินมาก
นอกเราไป
มานั่งข้างหลังกับเขา มานั่งข้างหลังกับเขา
โอ้ กับบ่ปานนั้นดอก
อาจมึงอย่าลืมโทรศัพท์มึงเนอะ โอ้ยเบิ่งอันนั้นซอยแน่น่ะนะเบิ่งอันนั้นซอยดูน่ะนะเบิ่งรถเอบีมึงเจ้า <laughs>
รถไปใส่
บายบาย มาคือสิไปรับจ้างตัดอ้อยแท้
มามามาเร็วๆ
หืม โอ้ บายบายค่ะ
จอดเด็ดจ้าจอดเด็ด
สวัสดีจัง
มาเบิ่งจอดเด็ดหลายๆเด้อจ้า
โอ้ยทั้งเกือบทั้งนี้กินอยู่น้ำกัน
เออมาเอาโทรศัพท์เธอนี่
จอดดิ
เอา
ตามนี้แหละค่ะพี่น้อง
บายค่ะ บ๊ายบายค่ะซอ เออ นอนจังไหนวะนอนสองคนในบ่โอ้ จังไหนวะพี่น้อง นอนสองคนในบ่หมูเจ้างงบ่ <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วแจ็คกี้ก็ไปแล้วนะคะ